ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แยกลาซานตัดใหม่ วันนี้เราจะมาตามหากุยช่ายแป้งบาง เจ้าเด็ดเจ้าดังนะคะ เจ้านี้บอกเลยว่าการันตีความอร่อยและก็มีไส้ให้เลือกเยอะมากเดี๋ยววันนี้นันนี่จะพาไปบุกโรงงานกันเลย ให้รู้กันเลยว่ากุยช่ายเนี่ยมีกรรมวิธีการทำยังไงและทีเด็ดเขาอยู่ตรงไหนมีเมนูไหนบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนนะคะร้านกุ้ยช่ายเจ๊หมวยนะคะ ก็เปิดมาที่เนี่ยได้เข้าปีที่สามแล้วค่ะ แต่ที่สาขาแรกๆเลยนะคะ เปิดมาได้สิบปีแล้ว เป็นสูตรของมาม่าเลยค่ะ มาม่าเป็นคนเริ่มเริ่มทำเริ่มเป็นคนคิดทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ไส้น้ำจิ้มกุ้ยช่ายร้านเราอะนะคะ จะเป็นแบบแป้งบาง แป้งจะบางมากๆเลย ไส้ข้างในก็จะเยอะหน่อย ก็ที่ร้านก็จะมีไส้กุ้ยช่ายนะคะ ดอกไม้เผือกกะหล่ำแครอทนะคะ มีสีไส้ แล้วก็จะมีเป็นแบบไม่ห่อแป้ง ไม่ห่อแป้งก็คือกุ้ยช่ายคลุกไปกับผักเลย แล้วก็ไปนึ่งก็จะมีสองไส้ค่ะ มีกุ้ยช่ายกับเผือกค่ะ เป็นไอ signature เหมือนกันตัวนี้ แล้วก็แบบไม่ห่อแป้งก็จะขายหมดเร็วกว่าเพื่อน เพราะว่าเราจะทำแบบแค่ช่วงเดียวค่ะ แล้วก็จะออกไปหมด
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าลูกค้ามาช้าประมาณเที่ยงก็ ไปแล้วไปแล้วใช่ค่ะใช่มีขนมจีบด้วยขนมจีบก็จะเป็นเป็นเนื้อหมูเนื้อปูเนื้อกุ้งล้วนๆเลยค่ะ
ไปแล้วต้องรีบมา
ทางร้านจะไม่ใส่แป้งเลยไม่ผสมแป้งค่ะ
ค่ะ
แต่ลูกนึงก็จะมีหมูมีปูมีกุ้งทุกลูกเหมือนกันแต่สีสันก็แค่ความแตกต่างให้มันดูสวยๆเฉยๆต่อวันนะคะ
อ๋อ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณร้อยห้าสิบกล่องก็ประมาณสิบห้าถาดสิบห้าซึ้ง
นี่ค่ะ ดูกุ้ยช่ายของเราอันนี้มาแบบว่ารวมไส้มาเลยนะ ไส้ผักไส้เผือกไส้กะหล่ำแครอทนะคะ อันนี้แบบห่อแป้งนะคะ แต่แป้งบางมากทุกคนเห็นไหมดูดิ แป้งบางจริงดู ความแป้งบางนี้แล้วความแบบที่ว่าไส้แน่นมากน้ำจิ้มรสเด็ดมีความแบบว่าแซ่บนิดๆหวานหน่อยๆโอเคมากเลยเข้ากันเดี๋ยวเรามาชิมไส้เผือกกันบ้าง นี่นะคะ อันนี้เป็นไส้เผือก น้องเผือก การันตีความแบบว่าแป้งของเขาบางและไส้แน่นมากเผือกนี่คือเนื้อแบบแน่นๆเลยนะ ไม่ใช่เนื้อแบบซุยๆที่แบบว่าบางๆนะคะ เนื้อแน่นมาก ไปต่อที่ไส้หน่อไม้ นี่ค่ะไส้หน่อไม้ นี่ค่ะ เป็นหน่อไม้ผัดนะคะ ทุกคน ความหอมหน่อไม้นี้หน่อไม้หอมบางๆกินกับซอสเข้ากันมากเลยอ่ะดีไปต่อกันเลยทุกคนไส้กะหล่ำแครอทค่ะ ดี อร่อยมาก นี่ค่ะ อันนี้มีอีกแบบนะคะ เป็นแบบไม่ห่อแป้ง ซึ่งจะมีไส้เผือกนะคะ แล้วก็ไส้ผักในเผือกเนี้ยพี่เขาบอกว่าจะมีถั่วผสมด้วย ดีมาก
ค่ะฝากร้านกุ้ยช่ายเจ๊หมวยด้วยนะคะ ร้านเราอยู่ตรงลาซาลตัดใหม่ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงนะคะ ปิดประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งค่ะ ค่ะมาทานกันเยอะๆนะคะ ฝากร้านไว้ด้วยค่ะเปรี้ยวปากรีวิว